You're listening to เป็นเด็กนอกแบบครูพี่โบ podcast ep สาม by ครูพี่โบ How to ไปเรียนเมืองนอกเริ่มจากศูนย์ Hello สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เป็นเด็กนอกแบบครูพี่โบ podcast นะคะ สำหรับใน อี พี นี้นะคะ เราอยากจะมาพูดถึงขั้นตอนการเตรียมตัวไปต่างประเทศกันบ้างค่ะ คุณ Kru Bo นะคะ ในฐานะที่เป็น Education Advisor ให้คำแนะนำให้กับน้องๆนักเรียนไทยนะคะ ที่ต้องการที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศอยู่แล้วเนี่ย วันนี้นะคะครูได้ list ขั้นตอนที่เข้าใจง่ายๆนะคะ มาฝากทุกๆคนกันค่ะ Studying abroad can be very overwhelming for most of us for sure, especially there are a lot of information out there and you don't know where to start. But consulting with a registered education agency company can really help shape your learning goals into the right directions and save you lots of time as well. เรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกสุดกันก่อนเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ น้องๆนักเรียนนะคะ จะต้องเลือกประเทศแล้วก็เลือกเมืองกันก่อนค่ะ And how we gonna do that? I always suggest everybody to just look it up online. There will be pictures and videos pop up on your screen and you just go from there, study the lifestyle, the cost of living, the commuting options, and just study about that particular area that you are interested in. การเลือกเมืองเลือกประเทศที่เราอยากจะไปเรียนเนี่ยก็เป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะคะนี่ครูเข้าใจได้เลยเนาะทีนี้คำแนะนำเนี่ยก็คือให้น้องๆลองไปศึกษาในออนไลน์ก่อนให้ให้ดูว่า vibes ของเราเนี่ยเหมาะกับที่นั่นหรือเปล่า เราชอบแบบนั้นไหม เราอยากจะไปอยู่เมืองแบบนั้นไหม เช่นน้องๆบางคนนะคะ ชอบเมืองที่เงียบๆหน่อย ไม่ชอบผู้คนเยอะๆ ไม่ชอบเมืองใหญ่ๆ เราก็อาจจะไปเลือกเมืองที่ออกไปข้างนอกหน่อย อย่างเช่น ถ้าเป็นประเทศออสเตรเลียเนี่ยก็อาจจะไปอยู่บริสเบน หรือว่าไปอยู่เมืองเอ่ออย่างเช่นวูลองกอง วูลองกองก็นั่งนั่งรถไฟแค่ สี่สิบ นาทีเข้าซิดนีย์ได้แล้วแบบนี้เป็นต้นค่ะ หรือว่าบางคนนี่ตรงกันข้ามเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นเด็กที่รักสนุกชอบแสงสีใช่ไหม ก็อยากจะมีแหล่งช้อปปิ้งมีครบทุกอย่างนะคะ ไหนๆได้ไปทั้งทีแล้วอะไรเงี้ย เราก็มีหลายๆเมืองให้เลือกได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดบางคนชอบ vibe ที่เหมือนเป็นออกแนว Harry Potter ขึ้นมาหน่อย ก็อาจจะเลือกไปอังกฤษก็ได้อย่างเงี้ย ก็มีหลาย option มากเลยนะคะ แล้วก็แต่ละเมืองเนี่ยครูว่ามันก็มีเสน่ห์ไม่เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับเราชอบ แล้วก็ให้ดูอะไรที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์ แล้วก็คุณสมบัติของเราด้วยนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ขั้นตอนที่ สอง เราก็จะต้องเลือกคอร์สเรียนค่ะ คอร์สเรียนนะคะก็มีหลากหลายเลยนะคะ มีตั้งแต่คอร์สเรียนภาษา คอร์สเรียนต่อระดับดีกรี หรือว่าปริญญาตรี ปริญญาโทขึ้นไปนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ วี อี ที ก็คือ Vocational Education and Training Course นะคะ ก็จะเป็นคอร์สเรียนระยะสั้นระยะยาวที่เน้นไปทางวิชาชีพนั่นเองค่ะ ทีนี้เวลาที่เราจะเลือกคอร์สเรียนเนี่ย เราก็จะต้องดูคุณสมบัติเรา แล้วก็เป้าหมายของเราในอนาคตนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะให้น้องๆสามารถปรึกษากับพี่ๆเอเจนต์หรือว่าปรึกษากับ Kru Bo ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างคอร์สเรียนภาษานะคะ คอร์สเรียนภาษาเนี่ยมันก็แตกออกไปอีกหลายคอร์สเลยนะคะ อย่างเช่นนักเรียนไทยหลายๆคนนะคะ ก็มักจะไปลงคอร์สเรียนที่ชื่อว่า General English หรือว่า จี อี ค่ะ ก็ส่วนใหญ่นะคะก็เลือกลงเป็นระดับสัปดาห์ค่ะ ตั้งแต่ สอง สัปดาห์ขึ้นไป บางคนไปเรียน หก เดือนก็จะเป็น ยี่สิบสี่ สัปดาห์หรือว่า หนึ่ง ปีอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ ทีนี้คอร์สเรียนภาษาเนี่ยก็มีคอร์สมากกว่า จี อี นะคะ อย่างเช่นน้องๆที่ต้องการจะเข้าเรียนระดับมหาวิทยาลัย แต่ต้องการปูพื้นภาษาก่อนเนี่ยก็อาจจะไปลงคอร์สที่ชื่อว่า อี เอ พี หรือว่า English for Academic Purpose นะคะ ก็จะเป็นคอร์สที่เน้นในเรื่องของการเขียน assignment เขียน report อะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าบางคนต้องการที่จะสอบ ไอ เอลส์ น้องๆก็อาจจะไปลงคอร์ส ไอ เอลส์ Preparation ก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะต้องเตรียมในเรื่องของวุฒิการศึกษานะคะ การดูว่า entry requirements ของคอร์สเรียนที่เราจะต้องการเข้าเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ อย่างเช่นน้องๆต้องการจะสมัครเรียนต่อในระดับ Diploma น้องๆก็จะต้องเรียนจบม ห้า หรือว่าม หก เป็นอย่างน้อยก่อนนะคะ แล้วก็น้องๆจะต้องมีผลสอบ ไอ เอลส์ ด้วยอย่างน้อยที่ ห้าจุดศูนย์ หรือว่า ห้าจุดห้า ในบางสถาบันค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ entry requirements เนี่ยน้องๆจะต้องเตรียมวุฒิการศึกษาใบ transcript ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะอันนี้ก็ขอเตรียมไว้เลยนะคะ เวลาที่เราเรียนจบจาก high school หรือว่าระดับอื่นๆก็ตามค่ะ ขั้นตอนที่สี่ หรืออย่างที่สี่ ที่เราจะต้องเตรียมตัวนั่นก็คือผลสอบวัดระดับทางภาษาค่ะ หลายๆสถาบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรือว่าที่อังกฤษ ยู เค เนี่ย เขาก็มักจะรับผลสอบ ไอ เอลส์ ถ้าเป็นที่อังกฤษก็มักจะใช้ ไอ เอลส์ ที่ชื่อว่า ยู เค วี ไอ นะคะ เดี๋ยวไว้ อี พี ถัดๆไปเนี่ยครูจะมาเล่าถึง ไอ เอลส์ ให้ฟังค่ะ สำหรับน้องๆที่ต้องการจะไปเรียนภาษานะคะ น้องๆไม่จำเป็นต้องมีผลสอบ ไอ เอลส์ ก็ได้ค่ะ แต่ว่าน้องๆอาจจะต้องทำ test ก่อน เป็น pre-test เพื่อวัดระดับภาษาของตัวเอง แล้วก็จะได้ไป sit in ในคลาสเรียนที่เหมาะสมกับระดับภาษาของเราค่ะ หรือว่าในกรณีที่น้องๆ อยากเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปตรีหรือว่าปโท แต่เรารู้สึกว่าภาษาของเราเนี่ยยังไม่ดีเท่าไหร่เลย เราก็อาจจะไปลงคอร์สเรียน General English ตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดก่อนในระยะเวลาที่เขากำหนดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เข้าตรงสู่มหาวิทยาลัยได้เลย ไม่ต้องสอบ ไอ เอลส์ แบบนี้เขาก็จะเรียกว่า Pathway เป็นต้นค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า นะคะ นั่นก็คือ สปอนเซอร์ค่ะ สปอนเซอร์นะคะ ก็คือคนที่จะมาสนับสนุนทาง financial หรือว่าทางการเงินให้กับเรานะคะ สปอนเซอร์อาจจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง ญาติพี่น้อง ปู่ย่าตายาย หรือว่าญาติคนสนิทนะคะ เราจะต้องให้เหตุผลได้ว่าทำไมบุคคลเหล่านี้นะคะ เขาถึงอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้เรา ต้องมีความสมเหตุสมผลในมุมมองของสถานทูตด้วยค่ะ ในเรื่องของสปอนเซอร์เนี่ย น้องๆควรเลือกคนที่มีหลักฐานการทำงานที่ชัดเจน มีการทำงานที่ดี รายได้ดี แล้วก็มี saving account หรือว่า statement ที่เหมาะสมกับคอร์สเรียนที่น้องๆจะต้องไปเรียนค่ะ ในรายละเอียดตรงนี้นะคะ น้องๆสามารถทักมาสอบถามกันได้ค่ะ ขั้นตอนที่ หก นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของทุนทรัพย์ ค่าเล่าเรียน ค่าเดินทาง ค่าทำวีซ่าต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะ น้องๆบางคนนะคะ อาจจะใช้คุณน้าเป็นสปอนเซอร์ในการยื่นขอวีซ่ากับสถานทูตใช่ไหมคะ แต่ว่าคนที่จ่ายตังเหล่านี้ให้กับเราเนี่ย ก็อาจจะเป็นพ่อแม่ของเราเองแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องใช้เงิน statement ที่เรายื่นทั้งหมดไปไปกับค่าเล่าเรียนนะคะ ค่าเล่าเรียนเนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ เจ็ด เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมเอกสารยื่นสมัครเรียนแล้วก็ทำวีซ่าค่ะ ทีนี้ขั้นตอนนี้นะคะ หลักๆเนี่ยพี่ๆเอเจนต์ก็จะเป็นคนแนะนำน้องๆตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ว่ามีเอกสารอะไรที่ต้องเตรียมบ้าง หากเอกสารบางตัวไม่สามารถขอเป็นภาษาอังกฤษแต่ต้นได้เนี่ยเราก็จะต้องทำการแปลจากเจ้าหน้าที่นะคะ ทีนี้คุณครูอยากจะให้น้องๆหลายๆคนนะคะ เตรียมตัวเผื่อไว้นะคะล่วงหน้าเลย สามถึงสี่ เดือนได้ก็จะเป็นการดีนะคะ เพราะว่าระยะเวลาในการยื่นขอวีซ่าเนี่ยมันค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคิวในตอนนั้นเนาะว่าหากมีคนไทยหรือว่าน้องๆนักเรียนไทยสมัครกันเยอะเนี่ยเจ้าหน้าที่สถานทูตก็อาจจะทำงานได้ช้าหน่อยแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวล่วงหน้าเนี่ย สามถึงสี่ เดือนก็จะดีมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนในการเตรียมตัวไปเรียนต่อต่างประเทศ ไม่ซับซ้อนจนเกินไปใช่ไหมคะสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่มีคำถามอยากจะถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ย ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าหากใครนะคะอยากจะทักทายมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์แอดของสถาบันของคุณครูพี่โบได้เลยค่ะสำหรับใน อี พี นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนถึงจบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใน YouTube ให้คุณครูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะสำหรับในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Bye for now. See you guys later. Have a good day.